ติดตามให้รู้เรื่องราวหลากหลายจากพันจากร้อยมาเป็นสิบร้อยมาเป็นสิบ เพราะทุกทุกสิ่งในทุกสิบ ล้วนเป็นสิ่งสำคัญอยู่ใน Top สิบ
ดนตรีคือความศิวิไลของมนุษยชาติ คนไทยก็เป็นอีกหนึ่งที่มีอุปนิสัยรักดนตรีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ และคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าดนตรีไทยมีจุดกำเนิดจากอะไร ดนตรีไทยเกิดจากการเลียนเสียงธรรมชาติ วัสดุที่นำมาประกอบเป็นเครื่องดนตรีต้องพิถีพิถันคัดเลือกกันเป็นอย่างดีจากธรรมชาตินำมาขัดเกลาประดิษฐ์ประดอยให้เกิดเสียงไพเราะชวนฟัง และในเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นต่างก็มีผู้ที่บรรเลงได้เป็นเลิศศึกษาฝึกปรือจนเกิดความชำนาญฝีมือและความสามารถระดับบรมครูมีลูกศิษย์ลูกหามากมายซึ่งนับวันจะหาครูที่มีความชำนิชำนาญเช่นนี้น้อยลงทุกทีรายการ TOP TEN ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปูชนียบุคคลท่านเหล่านั้น จึงได้รวบรวมชีวประวัติผลงานของท่านนำมาเผยแพร่ต่อคุณผู้ชมในตอนที่ชื่อว่าสิบ บรมครูเพลงไทยส่วนจะเป็นท่านใดมีความสามารถเชี่ยวชาญศิลปะแขนงไหนก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ครับคุณผู้ชมครับจะว่าไปแล้วคนไทยก็มีดนตรีในหัวใจตั้งแต่ครั้งโบราณ ดนตรีมีความเป็นมาและความเจริญควบคู่ไปกับศิลปะแขนงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมจิตรกรรมหรือนาฏกรรมหรือศิลปะแขนงอื่นโดยเฉพาะนาฏกรรมกับดนตรีไทยมีความสัมพันธ์กันชนิดแยกไม่ออกและบรมครูท่านแรกที่เราจะกล่าวถึงวันนี้เป็นผู้ที่คร่ำวอดและมีบทบาทสำคัญอยู่ในวงวานนาฏกรรมไทย ครูเสรีหวังในธรรมศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดงศิลปะการละคร ได้รับการประกาศให้เป็นศิลปินแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินแห่งชาติที่มีอายุน้อยที่สุด ครูเสรีหวังในธรรมเกิดเมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นชาวกรุงเทพ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสังคีตกรมศิลปากร ท่านเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในฐานะศิลปินที่เพียบพร้อมทั้งความคิดสร้างสรรค์และความสามารถรอบด้าน ในฐานะผู้จัดรายการโดยเฉพาะรายการศรีสุขนาฏกรรมที่ได้รับความนิยมสูงสุดให้จัดแสดงติดต่อกันถึง สิบสาม ปีไม่เพียงแต่เท่านั้นท่านยังเป็นผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับผู้แสดงดนตรีขับร้องกวีและนักพูด ซึ่งท่านก็ได้พูดถึงดนตรีไทยกับเด็กวัยรุ่นยุคปัจจุบันเอาไว้อย่างเฉียบคม
แต่ว่าผมว่าเราไปพุ่งเป้าแต่วัยรุ่น เราก็เลยมองเห็น ว่ามีความเหลื่อมล้ำในสังคมระหว่างศิลปะวัฒนธรรมไทยหรือพูดให้ชัดไปเลยคือเรื่องดนตรีโขนละคร กับวัยรุ่น แต่ในทัศนะของผม ผมกลับโทษวงจรของสังคมมากกว่า คือสังคมเนี่ยปล่อยช่องว่าง ช่องว่างจนกระทั่งคนไทยเนี่ยไม่ได้สัมผัสความเป็นไทยในเรื่องต่างๆนี้เลย ดูสิครับทีวีกี่ช่อง มีเรื่องโขนละครเข้าไปบ้างไหม ครับวิทยุมีกี่ร้อยสถานีเปิดดนตรีไทยหรือมีบทความเกี่ยวกับไทยๆเรามากมายหรือไม่ คนเราไม่ได้อยู่แค่วัยรุ่นครับ พออายุเติบโตเริ่มมีคนรักเนี่ยจะไม่ไปเย้าเย้าหน้าวงคอนเสิร์ตแล้วครับเขาก็อยากจะหาอะไรที่มันประณีตเหมาะแก่อารมณ์ของเขา ผมอยากเรียนถามสังคมกลับไปนะครับว่าเราได้เตรียมจังหวะอย่างนี้เราได้เตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ให้วัยรุ่นในปัจจุบันซึ่งกำลังเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าหรือยังครับ
ครับคุณผู้ชมครับคงจะคุ้นเคยกับเครื่องดนตรีชนิดนี้ดีนะครับ และสำหรับเครื่องเป่าแต่เดิมนั้นมนุษย์ใช้เป็นสัญญาณในการล่าสัตว์ ต่อมาก็มีวิวัฒนาการมีการเจาะรูทำลิ้นทำให้เกิดเสียงสูงๆต่ำๆน่าฟัง และคงจะไม่มีใครเข้าใจชำนิชำนาญเจ้าหลอดไม้เจ็ดรูได้ดีไปกว่าบรมครูท่านนี้ ครูจำเนียร ศรีไทยพันธุ์ บุคคลที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมด้านดนตรีนาฏศิลป์ครูจำเนียรปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเกิดที่ตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นักดนตรีจากท้องทุ่งที่ช่วยพ่อแม่ทำนาตั้งแต่เด็กๆแต่ด้วยวาสนาและพรสวรรค์ด้านดนตรีทำให้ท่านได้เข้าฝึกหัดดนตรีร่ำเรียนกับครูดนตรีที่มีชื่อเสียงหลายท่าน ครูจำเนียรเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถรอบด้านเล่นดนตรีได้เกือบทุกตำแหน่งจนมีคนกล่าวว่า มีนายจำเนียรอยู่ด้วยไม่ต้องกลัวนักดนตรีขาด แต่เครื่องดนตรีที่ชำนาญเป็นพิเศษก็คือขลุ่ยและปี่เมื่อครูปลดเกษียณจากกรมประชาสัมพันธ์ก็ยังคงเล่นดนตรีอยู่สม่ำเสมอเป็นนักดนตรีวงฟองน้ำวงการสดานเคยร่วมแสดงกับดนตรีชาวต่างชาติและเดินทางไปเผยแพร่ศิลปะดนตรีไทยอยู่เสมอ
เริ่มต้นตระกูลนะนะฮะ คุณพ่อซึ่งเป็น เอ่อ เป็น อยู่ในวังของรัชกาลที่หกนะคะแล้วก็ท่านก็ได้รับพระราชทานนามสกุลมานะคะ ท่านก็เป็นนักดนตรีตั้งแต่ยังเยาว์เหมือนกันเพราะว่าคุณปู่ท่านก็เป็นดนตรี ญาติพี่น้องท่านก็เป็นดนตรีนะคะท่านอยู่จังหวัดอยุธยาแล้วก็มาอยู่แถวบางเขน ท่านก็มาเป็นนักดนตรีเรื่อยมาจนท่านย้ายมาอยู่ที่บางลำพูนี่นะคะท่านก็เป็นบ้านดนตรีบ้านแรก แล้วท่านก็ยังเป็นนักดนตรีของ เอ่อในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ที่ในวัง พระที่นั่งอัมพรนะคะท่านก็ยัง เป็นผู้ที่ตีระนาดเอก และท่านก็มีลูกออกมานี่ก็เป็นนักดนตรีไทยหมดแล้วก็มีหลานมาก็เป็นนักดนตรีหมดนะคะทั้งตระกูล
ครูสุดจิต ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีความสันทัดจัดเจนในการขับร้อง ซึ่งท่านก็ได้ฝากผลงานไว้มากมายคุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินที่มีคนพูดถึงเพลงชั้นเดียวสองชั้นสามชั้นหรือเพลงเถา หลายท่านคงจะเคยนึกสงสัยว่าเป็นเพลงประเภทไหนครูสุดจิตท่านก็ได้อธิบายให้เราฟังว่าเพลงชั้นเดียวเป็นเพลงที่มีประโยคสั้นๆเป็นเพลงเร็วร้องเร็วส่วนเพลงสองชั้นก็เป็นเพลงที่ยืดขยายชั้นมาจากเพลงชั้นเดียวการร้องก็จะมีลูกเอื้อนมากกว่าเพลงชั้นเดียวก็อย่างเช่นเพลงที่ครูกำลังร้องอยู่นี่แหละครับ
ย อากาศใส อยากจะเรียน เอาไว้ชม
เพลงสามชั้นก็เป็นเพลงที่ยืดขยายขึ้นไปอีกจากเพลงสองชั้นอีกเท่าตัวก็เรียกกันว่าเอื้อนเอ่ยกันจนลืมก็ว่าได้นะครับส่วนเพลงเถาก็คือเพลงที่ใช้บรรเลงติดต่อกันถึงสามอัตราโดยเริ่มจากเพลงสามชั้นก่อนมาจนถึงเพลงชั้นเดียว ครับคุณผู้ชมครับและอีกสักครู่ท่านผู้ชมจะได้พบกับบรมครูที่มีชั้นเชิงในการบรรเลงระนาดเอกที่มีกลเม็ดเด็ดพรายแพรวพราวและสองพี่น้องตระกูลเกตคงผู้จารึกประวัติศาสตร์วงการดนตรีไทยอีกสักครู่พบกันครับ ราดหรือระนาดเครื่องตีที่มีวิวัฒนาการมาจากกรับรางระนาดมีลูกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลูกระนาดเอกถือเป็นหัวใจสำคัญของวงปี่พาทย์ผู้เล่นต้องมีความสามารถชำนิชำนาญเป็นพิเศษเช่นเดียวกับบรมครูท่านนี้ ครูประสิทธิ์ถาวรศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันท่านเป็นนักดนตรีและอาจารย์สอนดุริยางคศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครูประสิทธิ์ท่านเป็นชาวกรุงเก่าเกิดวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บิดาชื่อสุดเป็นนักเทศที่มีชื่อเสียงมากมารดาชื่อฟูครูประสิทธิ์เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านดนตรีเมื่ออายุได้ สิบสาม ปีก็เข้าเป็นศิษย์ของหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงครูประสิทธิ์เป็นนักระนาดเอกชั้นเยี่ยมของไทยศิษย์ที่หลวงประดิษฐ์ไพเราะทุ่มเทฝึกให้จนเป็นที่พอใจ หากเป็นการบรรเลงของครูประสิทธิ์จะไม่ทำให้ใครผิดหวังโดยเฉพาะชั้นเชิงกลยุทธ์ในการบรรเลงด้วยระนาดเอกแล้วล่ะก็ครูประสิทธิ์มีความสามารถเป็นเลิศ ซึ่งท่านก็แสดงฝีมือให้ชาวต่างชาติได้ประจักษ์ถึงความงามลึกซึ้งของดนตรีไทย ถ้าพูดถึงสองสีพี่น้องศิลปินตระกูลเกตคงผู้ที่อยู่ในแวดวงดนตรีไทยคงจะไม่มีใครไม่รู้จักท่านผู้นี้มีความสามารถระดับสูงในการบรรเลงระนาดเอกและท่านเป็นผู้สร้างวงดนตรีลูกผสมที่มีชื่อว่าฟองน้ำ ครูบุญยงเกตคงศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย เกิดเมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยหกสิบสาม เป็นชาวบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เริ่มใช้ชีวิตนักดนตรีตั้งแต่เริ่มวัยรุ่นโดยร่วมบรรเลงปี่พาทย์ประกอบการแสดงลิเกในคณะของบิดาและได้แสวงหาความรู้ทางด้านการดนตรีมาหลายสำนัก ไม่ว่าจะเป็นบ้านดุริยประณีตหรือบ้านศิลปะบรรเลงจนเกิดความชำนาญรอบรู้ในกระบวนเพลงไทยหลากหลายรูปแบบทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ สามารถบรรเลงเครื่องดนตรีไทยได้หลายชนิดแต่ที่คล่องแคล่วและเลื่องลือมากที่สุดก็คือระนาดเอก ครูบุญยงเป็นผู้ที่สร้างแนวความคิดในการประยุกต์ดนตรีไทยเข้ากับดนตรีสากลและดนตรีระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยการแสดงออกพร้อมๆกันซึ่งเราๆท่านๆก็ได้ประจักษ์แล้วจากวงดนตรีลูกผสมที่มีชื่อว่าวงฟองน้ำ ซึ่งก็นับว่าเป็นวงดนตรีผสมวงแรกของเมืองไทยที่นำดนตรีไทยและดนตรีสากลเข้ามาผสมกลมกลืนกัน และก็มาถึงเกตคงผู้น้องครูบุญยังเกตคงศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงลิเกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกตคงผู้น้องที่มีความชำนิชำนาญทางด้านนาฏดนตรีเริ่มการแสดงกับคณะลิเกของบิดา ผู้พี่บรรเลงผู้น้องร้องลิเกเป็นศิลปินกันทั้งครอบครัวก็ว่าได้และครูบุญยังท่านได้เล่าให้ฟังถึงความเปลี่ยนแปลงของลิเกในปัจจุบัน
การแสดงเวลานี้เท่าที่ผมสังเกตใจผมเห็นว่า จริงโบราณนี่มันอืดอาดชักช้าเนิบนาบ ก็มีการเปลี่ยนแปลง ผมเคยไปดูเขา ชอบไปดูเขาตามวัดตามวาตามที่เขาเล่นกันบางทีใต้ถุนสะพานอย่างเงี้ย เราก็ทำเป็นไม่รู้ซะว่าเราก็เป็นเหมือนกันตีตัวเข้าไป เพื่อจะดูไอ้ไอ้ศิลปะ การแสดงนี่มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง คอยเอาใจใส่อยู่ ก็ปรากฏผลออกมาว่า ใช้ไม่ได้เลย ไปทิ้งของโบราณเขาซะหมด ก็ไปเอาทางสมัยใหม่ขึ้นมา แต่ที่พี่ถูกใจก็คือว่ามันมันเร็วทันใจดีแต่โบราณไม่ได้นะครับ เขาเป็นทีฆรัสะ เป็นขั้นตอน นะฮะแล้วต้องมีเหตุมีผลว่าเราจะไปลบกันเนี่ยมันมันด้วยเหตุผลอย่างไรอะไรเป็นยังไง
จากอาจารย์ครูบุญยงเกตคงก็มาถึงลูกศิษย์ ไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นชาวอเมริกันรูปร่างสะโอดสะองมีชื่อไทยๆว่านายบุรุษเกตกันหรือที่รู้จักกันในนามอาจารย์บรูซแกสตัน โลโก้ประจำวงดนตรีฟองน้ำผู้หลงไหลความเป็นไทย แล้วเมืองไทยดนตรีไทยมีอะไรดีเขาถึงได้ติดอกติดใจนักหนา
มีหลายอย่างนะครับที่สร้างความประทับใจนะ อันหนึ่งคือความไพเราะของลีลาทำนองของเพลงไทย ซึ่งสามารถใช้เสียง ไม่เกินเจ็ดเสียงบางครั้งทำนองประกอบด้วยห้าเสียงหรือบางที่เจ็ดเสียงแต่ว่าสามารถสร้างลีลาทำนองที่ไพเราะอย่างยิ่ง สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับดนตรีอีกอย่างหนึ่งคือจังหวะที่สนุกสนาน มีเครื่อง จังหวะต่างๆนะกลอง กรับมงชิงฉับอะไรต่างๆทีนี้ที่สร้างความสนุกสนานทำให้ เพลงไทยเป็นเพลงที่น่าฟังแล้วก็ มีจังหวะที่เร้าใจ อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับดนตรีไทยที่ น่าสนใจคือว่าผู้เล่น จะต้องท่องเพลงของโบราณมีวินัยมีวิชา ที่ละเอียด แล้วในเวลาเดียวกันก็ นักดนตรีจะต้องใช้ความคิดของตัวเองความคิดสร้างสรรค์มีอิสระในการที่จะนำลูกเล่นต่างๆมาผสมในการบรรเลงนี่ทำให้การเล่นเพลงเพลงไทยนั้นสนุกสนาน มากทีเดียวครับ
และคนไทยวันนี้ล่ะครับทำอะไรฟังเพลงเฮฟวี่เมทัลหรือหัดเต้นแรป ดนตรีไทยของเรานั้นยังมีความงดงามแจ่มใสให้คุณได้สัมผัสถ้าไม่เชื่อระวังจะอายฝรั่งนะครับ ครูเจริญใจสุนทรวาทินศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงคีตศิลป์ ครูเจริญใจสุนทรวาทินเกิดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นทายาทคนสุดท้องของพระยาสนอดุริยางค์แช่มสุนทรวาทินร่ำเรียนกลเม็ดการขับร้องจากบิดาจนกระทั่งมีความสามารถในการขับร้องเป็นเลิศนอกจากการขับร้องแล้วฝีมือการบรรเลงซอสามสายของท่านยังยอดเยี่ยม ทั้งยังเป็นคนแรกในประวัติดุริยางค์ไทยที่สามารถสีซอสามสายพร้อมกับการขับร้องไปด้วย ครับคุณผู้ชมครับอีกสักครู่ท่านจะได้พบกับบรมครูดนตรีไทยห้าแผ่นดินและท่านนี้นักประดิษฐ์เครื่องดนตรีไทยที่สมบูรณ์คนแรกของเมืองไทย ครูบรรเลงสาคริก ท่านผู้นี้ล่ะครับเจ้าของบ้านศิลปะบรรเลงในปัจจุบัน ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีความสามารถในการขับร้องได้อย่างยอดเยี่ยม ทายาทดนตรีของหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลง และปัจจุบันครูบรรเลงและบุตรหลานสายเลือดนักดนตรีก็ยังมีความผูกพันกับดนตรีไทยอย่างลึกซึ้งบ้านศิลปะบรรเลงจึงเป็นศูนย์รวมฝึกฝนอบรมดนตรีไทยกับผู้ที่มีใจรักทุกคนการเรียนดนตรีไทยนอกจากต้องใช้สมองสติปัญญาความสนใจในการเรียนแล้วยังต้องอาศัยอารมณ์ที่เยือกเย็นมีมานะอดทนถึงจะประสบความสำเร็จในการเรียนดนตรีไทย ซึ่งก็เป็นการปลูกฝังอุปนิสัยที่ดีให้กับเด็กๆอนาคตของชาติต่อไป ครูเตือน พาทยกุลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินชั้นครูที่มีความสามารถด้านดนตรีไทยเป็นเลิศโดยเฉพาะในทางปี่พาทย์นับว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงสุดอีกท่านหนึ่งนอกจากความสามารถในการเดี่ยวระนาดเอกที่เป็นที่ประจักษ์แล้ว ท่านยังเล่นดนตรีไทยได้อีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นระนาดทุ้มของวงใหญ่ของวงเล็กหรือซอสามสาย และนอกจากนั้นท่านยังแสดงฝีมือการประพันธ์เพลงที่ลือเลื่องไว้อีกหลายเพลงเช่นเพลงโหมโรงเทพอัศวินสามชั้น แขกมอญบางขุนพรหมสองชั้นเป็นต้น และท่านยังเป็นคนไทยคนแรกที่ประดิษฐ์เครื่องดนตรีไทยขนาดเล็กได้อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งก็สามารถบรรเลงได้เหมือนขนาดมาตรฐานซึ่งก็เป็นประโยชน์มากสำหรับหนูๆน้องๆตัวน้อยๆที่หัดเรียนดนตรีไทยอย่างนี้แหละครับ ครูมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บรมครูดนตรีไทยห้าแผ่นดินผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายถึงวันนี้ท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในแวดวงดนตรีไทย
ในเรื่องเปลี่ยนแปลงนี่มัน มัน เข้าใจว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนแปลงหรอก เรื่องเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปโดยธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อม เอง อย่างรัชกาลที่ห้าเนี่ย ก็ เจ้านาย ต่างๆมักจะมีวงปี่พาทย์ ของ พระองค์ท่านประจำอยู่เป็นวังๆแล้วก็แข่งขันกัน หาครูบาอาจารย์มาปรับมาอะไรกันแข่งขันกัน แต่ละวังระวัง เช่น วังบุรพา วังบางขุนพรหมอะไรเหล่านี้ ต่างคนท่านก็มีวงปี่พาทย์มีวงวงดนตรีประจำของท่าน ก็ ต่อมารัชกาลที่หกก็ยังสภาพนั้นก็ยังมีอยู่แต่ว่าน้อยลงไปแล้ว และแต่ แต่ว่าน้อยลงไปก็ตามแต่ว่าที่นี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงรวบรวมมาตั้งกรมมหรสพขึ้นดังได้ว่ามาแล้วนั่นนะ ก็ทำให้มีหลัก สำคัญอยู่ ที่กรมมหรสพอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเป็นที่รวบรวมของครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียง นอกจากบางท่านที่เป็นผู้ใหญ่นั้นท่านก็ไม่เข้ามานั่นก็ นั่นก็เป็นส่วนตัวของท่าน แต่ว่านับว่ามันมีที่มีแหล่งที่ เป็นหลักฐานอยู่ก็ ถือได้ว่าเป็นความเจริญไปอีกแบบหนึ่ง พอมาถึงรัชกาลที่เจ็ดนั้น ได้ยุบกรมมหรสพ ก็ทำให้ หลัก แหล่งสำคัญนี้หายไป แต่ว่าท่านก็ไม่ไม่ไม่เลิก ตั้งเป็น กองขึ้นมาย่อยๆน้อยหน่อย ก็ถือว่ายังมีแหล่งอยู่ ก็เป็นแหล่งอยู่จน จนมาถึง ตอนหลังได้ ตั้งกรมศิลปากรขึ้นก็โอนมาอยู่กรมศิลปากรกันนั้นก็ติดมาด้วยตลอดเวลา เนี่ย ก็ นับว่าการดนตรีก็ ค่อยๆวิวัฒนาการไป สมมติว่าการบรรเลงก็ดีการอะไรก็ดี มันก็เปลี่ยนไปตามไอ้สิ่งแวดล้อมเนี่ย บางทีก็ ทำให้ ไอ้ ทางดำเนินของทำนองเนี่ย มันกลายออกไปบ้าง อันนี้ก็อาจจะเนื่องจาก วัฒนธรรมของตะวันตก เข้ามาแพร่หลายอยู่มาก
คนไทยเป็นผู้รักดนตรีมาตั้งแต่โบราณ การร่ำเรียนดนตรีไทยก็คือการเรียนรู้ธรรมชาติ ผู้เรียนจะซึมซับความงดงามลึกซึ้ง ให้เป็นบุคคลที่มีความสงบ เยือกเย็น คิดอะไรอย่างรอบคอบ ดังนั้นรายการ TOP TEN อยากให้ทุกคนหันกลับมาฟังดนตรีไทย เล่นดนตรีไทย ปลูกฝังความเป็นไทย เพื่อให้ดนตรีไทยคงอยู่ต่อไป ดนตรีไทยเพื่อคนไทยยังไงล่ะครับ ปริศนาท้ายรายการสนับสนุนโดยซีตรอง บริสโตน บอดี้กลอฟ เรือฮอริซันครูซ ปริศนาท้ายรายการ จากคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าชาวเขาเผ่าใดมีจำนวนประชากรมากที่สุด ก็เฉลยเลยนะครับว่าเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง จากการสำรวจของกองสงเคราะห์ชาวเขากรมประชาสงเคราะห์เผ่ากะเหรี่ยงมีประชากรทั้งหมด ห้าแสน คน คิดเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชาวเขาทั้งหมด และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามได้ถูกต้อง สำหรับคำถามในสัปดาห์นี้ก็มีอยู่ว่า ในจำนวนบรมครูสิบท่านของ TOP TEN มีท่านใดบ้างที่เป็นศิลปินแห่งชาติทราบคำตอบแล้วส่งมาได้ตามที่อยู่นี้นะครับของรางวัลกำลังรอคุณผู้ชมอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ติดตามให้รู้เรื่องราวหลากหลายจากพันจากร้อยมาเป็นสิบร้อยมาเป็นสิบ เพราะทุกทุกสิ่งในทุกสิบ ล้วนเป็นสิ่งสำคัญอยู่ใน Top Ten